อีกฟีเจอร์พื้นฐานที่ใส่มาในนาฬิกา HUAWEI Watch จี ที แล้วนะครับ นั่นก็คือ SOS ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกสอบถามเข้ามาเยอะเลยว่านาฬิกาหัวเว่ยมี SOS ฉุกเฉินแจ้งเตือนไหมเวลาให้ผู้ปกครองหรือว่าให้พ่อแม่เราใส่เกิดอุบัติเหตุล้มเลิมขึ้นมามันมีการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมานาฬิกา HUAWEI Watch นะครับที่มีในส่วนของตัว SOS ฉุกเฉินจะมีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่ หนึ่ง ก็คือในส่วนของตัว Watch สาม รุ่นที่ สอง ก็คือ Watch ห้า นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่นอื่นยังไม่มีนะครับ โดยเฉพาะพวก จี ที หรือว่า Watch Fit จะไม่มีในส่วนของตัว SOS ฉุกเฉิน หรือว่าโทรแจ้งเตือนไปยังเบอร์ที่เรากำหนดค่าไว้นะครับ แต่ว่าในนาฬิกา HUAWEI Watch GT หก ซีรีส์ ตัวนี้มีแล้วนะครับ โดยวิธีการตั้งค่าเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าบนนาฬิกาก็ได้นะครับ เข้าไปที่ปุ่มเม็ดมะยมหนึ่งครั้ง เลือกไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ หาคำว่า SOS ฉุกเฉิน แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีให้เราเปิดในส่วนของตัวติ๊กตรวจจับการล้มได้ เดิมทีมันจะปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้ว ให้เรามาติ๊กเปิด ถ้าเรามีเกิดอุบัติเหตุล้มอะไรเงี้ย กระแทกไป มันก็จะมีการแจ้งเตือน SOS ฉุกเฉินไปยังเบอร์ที่เรากำหนดค่าไว้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกดปุ่มเม็ดมะยมนะครับติดต่อกัน ห้า ครั้งนะครับ หรือว่าปุ่มบนนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็จะโทรไปเพื่อเราอุบัติเหตุแล้วเราเดินไม่ได้ลุกไม่ได้ เราก็สามารถกดได้ ถ้าเรายังไม่ได้แบบ เรายังไม่ได้สลบไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราจะต้องไปเพิ่มรายชื่อที่จะให้โทรก่อนนะครับ ทีนี้เวลาเราแตะเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งให้เราไปเปิดบนแอปสุขภาพหัวเว่ยในการตั้งค่านะครับ ดังนั้นให้เราไปที่ตัวแอปสุขภาพ หรือว่า Huawei Health เนาะ เอาไปที่ Huawei Health นะครับถ้าผมเปิดเข้ามาเพิ่มรายชื่อปุ๊บ เขาก็จะเด้งให้เราเลยนะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของตัวนาฬิกา ถ้านาฬิกาเราตั้งค่าเราตั้งค่าตรงไหนนะครับ ก็คือไปที่ในส่วนของตัวแอปสุขภาพนะครับ หลังจากนั้นไปที่อุปกรณ์นะครับโฟกัสก่อน ไปที่อุปกรณ์มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ รูปนาฬิกา แล้วก็ไปที่นาฬิกาที่เราเชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่า SOS ฉุกเฉิน นี่แตะตรง SOS ฉุกเฉินได้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เราตั้งค่านะคือคือตัวจับการล้ม เมื่อกี้ผมเปิดนาฬิกาเปิดแล้วมันก็จะเปิดให้ แล้วก็ตั้งค่าในส่วนของตัวรายชื่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตัวข้อมูลฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถไปเพิ่มได้เพิ่มผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ใส่ในส่วนของตัวเอ่อเป็นชื่อเต็มเอ่อปีนข้อมูลต่างๆ ใส่เข้าไปนะครับตำแหน่งตำแหน่งนะเราสามารถได้นะมีในส่วนของตัวพวกกรุ๊ปเลือดพวกนี้เราก็สามารถระบุได้อะผมเป็นกรุ๊ป โอ นะฮะก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของโรคมีแพ้อะไรไหมแพ้ยาแพ้อะไรหรือเปล่าเราก็ใส่ข้อมูลไปได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวก อ่า บริจาคอวัยวะเรามีไหมอะไรเงี้ยเราเราใส่สามารถใส่ข้อมูลสำคัญสำคัญลงไปได้นะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเราสลบไปเขาไม่สามารถถามข้อมูลเราได้หรือเราพูดไม่ได้เนี่ยเขาสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวในเรื่องของตัวช่วยเหลือเราได้นะครับเช่นพวกกรุ๊ปเลือดนะครับหรือว่าพวกที่อยู่พวกนี้ครับเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับชื่อนามสกุลเพื่อที่จะไปหาข้อมูลในพวกทะเบียนลงทะเบียนราษฎร์เหล่านี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้อันนี้เป็นข้อมูลฉุกเฉินนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ในส่วนของตัวรายชื่อติดต่อฉุกเฉินนะครับตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับผมจะเพิ่มรายชื่อเข้าไปเพิ่มรายชื่อนะฮะเดี๋ยวผมเลือกเป็นชื่อตัวเองตัวอย่างนะครับเบอร์หนึ่งเข้าไปกดตกลง นี่ฮะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการเพิ่มในส่วนของตัวข้อมูลติดต่อฉุกเฉินแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับทีนี้นะครับในส่วนของตัวหลังจากนั้นวิธีการทดสอบนะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูในเรื่องของตัวในเรื่องของตัว SOS ฉุกเฉินนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาที่นาฬิกาทีนี้มันล้มมาเราตัวผมอัดคลิปอยู่มันทดสอบให้ดูไม่ได้แน่ๆนะครับมันต้องอุบัติเหตุทีนี้เราจะลองกดปุ่มเม็ดมะยมติดต่อกันห้าครั้งดูนะครับว่าเขาจะโทรให้หรือไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าแล้วก็สาม สอง หนึ่งแล้วก็โทรให้เรานะครับนี่อันนี้นะมันโทรให้เราเลยนะครับที่โทรศัพท์ก็มีการถูกโทรออกแล้วแต่ทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าในส่วนของตัวก่อนหน้านี้ในส่วนของตัวฟีเจอร์ SOS ฉุกเฉินเนี่ยจะมีแค่ในส่วนของตัว นาฬิกา Huawei Watch สาม และก็ Watch ห้า ซึ่งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี eSIM หรือว่า Electronic SIM ทำในส่วนของตัวลงนาฬิกาได้ดังนั้นมันสามารถโทรจากตัวนาฬิกามันเองได้เลยโดยไม่ต้องพึ่งพาโทรศัพท์มือถือถ้าเราทำ eSIM ไว้นะครับแต่ว่ารุ่น Watch จี ที หก นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นบลูทูธดังนั้น SOS ฉุกเฉินจะทำงานก็ต่อเมื่ออยู่ในระยะที่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนถ้าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเราไปปั่นจักรยานเราเกิดอุบัติเหตุล้มนะครับขยับขาไม่ได้ขาเจ็บเราจะกดปุ่มเม็ดมะยมห้าครั้งหรือมันจะทำงานอัตโนมัติเมื่อตรวจสอบการล้มมันก็จะไม่สามารถโทรติดต่อไปยังเบอร์ฉุกเฉินได้ถ้าเราเอาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปหรือว่าอยู่ห่างจากระยะการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับทีนี้ผมจะทดสอบให้ดูโดยการผมจะลองตัดการเชื่อมต่อบลูทูธออกดูนะครับ ผมจะลองตัดการเชื่อมต่อบลูทูธออกดูและผมจะกดปุ่มเม็ดมะยมห้าครั้ง กดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะโอเคนะครับ มันจะมีจังหวะของมันนะครับเมื่อกี้ไม่ติดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ติดอีกนะครับผมอีกทีหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ มันจะมีจังหวะของมันนะนี่มันจะโทรครับ มันโทรไม่ได้นะครับ เห็นไหมมันไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธ ดังนั้นอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ว่าจะต้องอยู่ในระยะบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมลองกดใหม่ เมื่อกี้กดบางทีกดไม่ติด มันจะมีจังหวะของมันนะ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนหน้าหลังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะไม่ติดนะ ผมลองดูกัน เข้าหน้านี้ตลอดเลย อ่าต้องติดต่อกันนิดนึงนะครับ อาจจะมีจังหวะเร็วนิดนึงนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเรากดช้าไปมันก็จะเข้าเมนูอย่างอื่นเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมลองกดเร็วๆนิดนึงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ามันจะมีจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะต้องกดทีๆเร็วๆนิดนึงเพราะว่ามันจะมีคำสั่งในเรื่องของตัวการกดสองครั้งนี่ฮะแบบนี้ไปเข้าหน้าปัดนาฬิกานะครับกับปุ่มนิยมสองครั้งนะมันอาจจะเข้าเมนูอย่างอื่นนะครับอาจจะต้องกดทีๆติดนิดนึงจะมีจังหวะนิดนึงนะครับดังนั้นก็ต้องลองมันดูนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ฮะมันต้องอาจจะต้องทีๆนิดนึงเร็วๆนิดนึงนะครับอ่ะโอเคดังนั้นสรุปได้ว่าในส่วนตัว SOS ฉุกเฉินบนนาฬิกา HUAWEI Watch GT หก ซีรีส์ นะครับอย่าลืมเปิดการตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรวจสอบการล้มเปิดให้เรียบร้อยถ้าเราเกิดอุบัติเหตุมันจะได้โทรไปยังเบอร์ที่เรากำหนดค่าไว้แล้วอย่าลืมไปเซตในส่วนของตัวข้อมูลฉุกเฉินรวมถึงเบอร์ที่จะให้ติดต่อไปด้วยแล้วก็ถ้าไม่อยู่ในระยะบลูทูธเขาจะไม่สามารถที่จะทำการโทรฉุกเฉินไปยังเบอร์ที่เรากำหนดค่าไว้ได้นั่นเองนะครับก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนใครดูและถูกใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ